มีเรื่องเล่าให้ฟังนิดนึงนะคะ พี่รุ่งเสียดายมากเลยที่ไปวัดพระบาทหลวงแม่แอนรอบนี้นะคะ พี่รุ่งเคยเห็นคลิปท่านหนึ่งที่เข้าไปถ่ายแล้วบอกว่าน่ากลัวแล้วเป็นอะไรที่เขาไปพูดในด้านลบนะคะ ทำให้บ่อน้ำทิพย์ที่พี่รุ่งเคยตักกลับมาเพื่อรักษาโรคเนี่ย ตรงบ่อน้ำทิพย์อะค่ะ เข้าใจว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านน่าจะปิด เป็นหินก้อนใหญ่สองก้อนลงมาทับตรงบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่พี่รุ่งเคยเห็นเป็นแอ่งแล้วน้ำผุดขึ้นมาทุกครั้งที่พี่รุ่งไปตัก แต่ถามว่าแหล่งน้ำตรงนี้ยังศักดิ์สิทธิ์ไหม ยังศักดิ์สิทธิ์เพราะว่าเราขอบารมีของพระพุทธเจ้าท่านประทานให้นะคะ และวันนี้ที่พี่รุ่งไปกับน้องๆไปกับคณะก็คือ พระพุทธองค์เสด็จ แล้วก็เราก็เห็นภาพตามความเป็นจริง แล้วก็มีหินก้อนหนึ่งที่ไหลลงมาจากลำน้ำ และมีรอยประทับใหม่ รอยประทับพระพุทธบาทบนก้อนหิน ก็เลยได้นำดอกไม้ ของหอมแล้วก็แผ่นทองบูชาที่รอยพระพุทธบาท ใกล้เคียงกับรอยจริงนะคะ ที่เห็นนี้คือเป็นภาพที่หินก้อนนี้ หินก้อนนี้ไม่เคยมีตรงนี้มาก่อนนะคะ เพิ่งมีในช่วงหลังที่มารอบนี้ค่ะ